สวัสดีท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะคะ เพื่อผลิตคลิปดีๆต่อไปมาให้ฟังกันอีกค่ะ วันนี้ก็มีโครงการปศุสัตว์ OK หรือโครงการเนื้อสัตว์ปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภคปศุสัตว์ OK ของกรมปศุสัตว์นั่นเองนะคะ ปศุสัตว์ OK คืออะไร ปศุสัตว์ OK ก็คือตราสัญลักษณ์ที่สร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคในการเลือกซื้อสินค้าประเภทเนื้อสัตว์และไข่สด จากสถานที่จำหน่ายสินค้าปศุสัตว์ที่กรมปศุสัตว์ให้การรับรองว่ามีความปลอดภัย เนื่องจากผ่านการควบคุมดูแลมาตรฐาน การผลิตตั้งแต่ระดับฟาร์มเลี้ยงสัตว์ ไปยังโรงฆ่าสัตว์ หรือศูนย์รวบรวมไข่จนได้เนื้อสัตว์และไข่สดปลอดภัยนั่นเองนะคะ และยังสามารถตรวจสอบย้อนกลับแหล่งที่มาของสินค้าได้ เพื่อเป็นทางเลือกให้ผู้บริโภคอย่างเราๆเนี่ยเกิดความมั่นใจได้ว่าบริโภคเนื้อสัตว์และไข่สดที่มีคุณภาพและปลอดภัยนั่นเองนะคะ สินค้าหรือสถานที่จำหน่ายเนื้อสัตว์ที่เข้าร่วมโครงการปศุสัตว์ปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภค ต้องมาจากฟาร์มมาตรฐาน ฟาร์มมาตรฐานนี้ก็มีหลักเกณฑ์ในการเข้ารับรองฟาร์มมาตรฐานก็คือ ผู้ประกอบการฟาร์มเลี้ยงสัตว์ต้องผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรการจัดทำฟาร์มมาตรฐาน ซึ่งใบผ่านการฝึกอบรมการจัดทำฟาร์มมาตรฐานนี้จะสามารถใช้ได้ตลอดชีพนะคะ ไม่มีวันหมดอายุ ซึ่งสำนักงานปศุสัตว์เขตแต่ละแห่งในประเทศไทยเนี่ยเป็นคนจัดฝึกอบรมนะคะ แล้วก็ในแต่ละฟาร์มมาตรฐานก็จะมีการจัดหลักสวัสดิภาพสัตว์ มี Animal Welfare แล้วก็จะมีนายสัตวแพทย์เป็นผู้ควบคุมฟาร์ม เป็นคนจัดใบสั่งยาสัตว์ มีการจดบันทึกข้อมูลบุคคลเข้าออกฟาร์ม มีการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อก่อนเข้าฟาร์ม และก่อนเข้าโรงเรือนในทุกๆครั้งนะคะ ระบบการจัดการจะได้มาตรฐานหมด แม้กระทั่งอาหาร ตัวอย่างอาหารตัวอย่างน้ำ ก็จะมีการส่งตรวจวิเคราะห์คุณภาพ ที่ศูนย์วิจัยที่ได้มาตรฐาน แล้วก็ส่งต่อไปยังโรงฆ่าสัตว์ที่ได้รับใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งโรงฆ่าสัตว์กว่าจะได้รับการรับรองได้รับใบอนุญาตเนี่ยก็ต้องผ่านคณะกรรมการทั้งทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดท้องถิ่นจังหวัด ซึ่งดูโซนนิ่งของการก่อสร้างด้วยนะคะว่าถูกต้องได้มาตรฐานหรือเปล่า แล้วก็มีคณะกรรมการ โดยมีท่านประธาน คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานในการพิจารณาการก่อสร้าง แล้วก็มีปศุสัตว์จังหวัด เป็นกรรมการและเลขานุการในการร่วมพิจารณาด้วยนะคะ ก่อนที่จะก่อสร้างได้ก็นอกจากต้องเลือกทำเลที่ตั้งแล้ว ก็ยังต้องพิจารณาแบบแปลนการก่อสร้าง มีการแยก ห้องเครื่องในแดง ห้องเครื่องในขาว กว่าจะมาถึงสถานที่จำหน่าย ซึ่งสถานที่จำหน่ายเนี่ยก็พอมาถึงแล้วก็จะต้องถูกสุขลักษณะ สะอาด มีที่ตั้งสูงจากพื้น ไม่น้อยกว่า หกสิบ เซนติเมตร แล้วก็ผู้จำหน่ายเนี่ยก็ต้องสวมหมวก สวมถุงมือ มีการล้างทำความสะอาด อุปกรณ์เครื่องใช้ วัสดุทุกอย่างเป็นประจำสม่ำเสมอ รวมทั้งวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยจะต้องได้มาตรฐาน มอก.ซึ่งสามารถใช้ในการประกอบอาหารได้ จะสังเกตนะคะว่าเนื้อสัตว์ที่มาจากโครงการปศุสัตว์ OK ที่มีการรับรองเนี่ยเราจะมั่นใจได้ว่าสามารถตรวจสอบย้อนกลับแหล่งที่มาได้เลย ตั้งแต่ฟาร์มไปยังโรงฆ่ามายังสถานที่จำหน่าย แล้วก็ยังมีการตรวจสอบสารตกค้างจากชิ้นเนื้อ ทั้งตรวจซาโมเนลลา แบคทีเรีย และเชื้อจุลินทรีย์ พวกยาปฏิชีวนะตกค้างต่างๆ ก็มีการเก็บตัวอย่างส่งตรวจเป็นประจำนะคะ ทุกหกเดือน ซึ่งถ้าได้ตราสัญลักษณ์ของปศุสัตว์ OK เนี่ย ก็จะทำให้มั่นใจได้ว่า เป็นเนื้อที่ได้การรับรองปลอดภัยตั้งแต่กระบวนการผลิตตั้งแต่ฟาร์มจนถึงมือผู้บริโภคแน่นอนค่ะ เพราะมันไม่มีสารตกค้าง ตรวจสอบย้อนกลับได้ใช่ไหมคะ ก็จะทำให้สินค้าปศุสัตว์ไปยังต้นทางการผลิต ได้อย่างมาตรฐาน มีมาตรฐานและปลอดภัย แล้วผู้ขายจะได้ประโยชน์อย่างไร หลังจากเข้าร่วมโครงการปศุสัตว์ OK แล้ว ประโยชน์ที่ได้รับนั่นก็คือ ทำให้ผู้บริโภคมั่นใจได้ว่าเนื้อสัตว์ที่ขายในสถานที่จำหน่ายปศุสัตว์ OK นั้นปลอดภัยจากสารตกค้าง อีกทั้งยังได้รับการรับรองจากกรมปศุสัตว์ ซึ่งถือเป็นการยกระดับมาตรฐานสถานที่จำหน่ายให้มีความน่าเชื่อถือ ปศุสัตว์ OK ก็จะรับรองสินค้าอยู่ ห้า ชนิดนะคะ ก็มีเนื้อไก่ เนื้อหมู เนื้อเป็ด เนื้อโค และไข่สด ผู้ประกอบการสถานที่จำหน่ายที่สนใจเข้าร่วมโครงการจะต้องทำอย่างไร ขั้นตอนแรกเลยนะคะ คือผู้ประกอบการที่สนใจเนี่ยจะสามารถยื่นคำขอรับรอง การตรวจประเมินสถานที่จำหน่ายเนื้อสัตว์ของเราได้ที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอในพื้นที่ หรือสำนักงานปศุสัตว์จังหวัด ถ้าเราใกล้ที่ไหนก็สามารถยื่นที่นั่นได้เลยนะคะ แล้วเจ้าหน้าที่จะดำเนินการรวบรวมเอกสาร ตรวจเอกสารหลักฐาน แล้วก็ลงตรวจพื้นที่จริง เพื่อตรวจประเมินตามหลักเกณฑ์ การตรวจประเมินสถานที่จำหน่ายเนื้อสัตว์ของโครงการปศุสัตว์ OK เมื่อผ่านการตรวจประเมินแล้ว เราก็จะได้ใบรับรองสถานที่จำหน่ายปศุสัตว์ OK นะคะ พร้อมทั้งป้ายตราสัญลักษณ์แผ่นสีเขียวไปติดที่สถานที่จำหน่ายของเราค่ะ ผู้บริโภคเห็นเขาก็จะได้มั่นใจเลือกซื้อได้อย่างสบายใจปลอดภัย มั่นใจในการบริโภคนะคะ ใบตราสัญลักษณ์ใบรับรองเนี่ยจะมีอายุการรับรองรับรองครั้งแรกอะมีอายุอยู่ที่หนึ่งปีนะคะ แต่ว่าเมื่อต่ออายุแล้วใบรับรองจะต่อให้สามปีนะคะ ก็เมื่อเราได้ตราสัญลักษณ์ปศุสัตว์ OK ก็จะมีชุดคลุมผมผ้ากันเปื้อนแจกด้วยนะคะ พร้อมป้าย แล้วก็นำไปติดยังสถานที่จำหน่าย ที่ทำให้ผู้บริโภคสามารถสังเกตเห็นได้ชัดเจนนะคะ และก็ที่สำคัญอย่าลืมรักษาสภาพของป้ายให้สะอาดอยู่เสมอนะคะ กรมปศุสัตว์มีมาตรการอย่างไรในการรักษามาตรฐานสถานที่จำหน่ายปศุสัตว์ OK ก็มีการตรวจติดตามนะคะ สถานที่จำหน่ายอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้บริโภคว่าสถานที่จำหน่ายปศุสัตว์ OK ได้มีการตรวจรักษามาตรฐานการรับรองตลอดอายุการรับรองแน่นอน แล้วก็มีการสุ่มเก็บตัวอย่างเพื่อตรวจหาจุลินทรีย์ แบคทีเรีย และสารตกค้าง พวกยาปฏิชีวนะ หรือสารเร่งเนื้อแดง หรือสร้าง เพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้ในความปลอดภัยของสินค้าที่นำมาจำหน่ายยังสถานที่จำหน่ายที่ได้รับป้ายรับรองภายใต้ตราสัญลักษณ์ปศุสัตว์ OK ของเราอีกด้วยนะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยสถานที่จำหน่ายปศุสัตว์ OK ที่ผ่านการรับรองจากกรมปศุสัตว์มีมากกว่าจำนวน หกพัน แห่งทั่วประเทศไทยแล้วนะคะ ซึ่งเราก็สามารถตรวจสอบ คิว อาร์ Code ได้ด้วยว่ามีสถานที่จำหน่ายใกล้บ้านเราหรือเปล่าที่ได้รับการรับรองนะคะ เป็นการประชาสัมพันธ์สถานที่จำหน่ายที่ได้รับการรับรองปศุสัตว์ OK ไปในตัว ยังไงก็เรียนเชิญไปอุดหนุนสินค้าที่ผ่านการรับรองจากกรมปศุสัตว์ ปศุสัตว์ OK นะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย